เกียรติประวัติล่ำลือถือถิ่นฐาน แห่งตำนานคนกล้าค่าสูงส่ง บ้านลันถิ่นนักสู้ผู้ดำรง ลูกหลานจงภาคภูมิใจ ไร้ทดแทน
เวลานี้ ข้าได้ข่าวมาว่าพม่ากำลังจะเข้ามาตีกรุงศรีอโยธยาคงอีกมิช้านานพวกมันคงจะผ่านมาถึงบ้านละจันอย่างแน่นอน ว่าอย่างไรหรือพ่อทองเหม็น
ข้าว่าอีกไม่ช้านาน พวกมันคงถึงบ้านเรา อย่างที่พ่อคาดไว้เป็นแน่
ข้าได้ยินข่าวมา พวกชาวสีบัวทองก็ตีพม่าแตกพ่าย แต่พม่าจำนวนมันมากโขอยู่ท่าทางคงหนีร่นมาที่ค่ายบ้านละจันอย่างแน่นอน
ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น ก็เป็นการดี เราจะได้มีผู้มีฝีมือมาช่วยรบกับพวกพม่า
ถึงอย่างไรพวกเราก็ซ้อมต่อสู้เพื่อการนี้อยู่แล้วมิใช่หรือพ่อทั้งหลาย
ใช่แล้ว
หอกของข้าก็คงได้ใช้การกับคราวนี้แหละ
อ้าวใครแล้วนะเดินทางกันมาทางนี้
ข้าชื่อแท่น มาจากบ้านสีบัวทอง
ข้าชื่อโชติ
ข้าชื่ออิน
ข้าชื่อเมือง พวกข้า รวมพวกพม่าแล้วฆ่าพวกมันในโขอยู่ แต่พวกมันเยอะเหลือเกิน จึงอพยพมาที่บ้านระจันนี่แหละ
พวกพี่ๆทั้งหลาย มากันสักเท่าไหร่เล่า มาอาจารย์เรามีข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับในยามศึกสงครามมันคงไม่สะดวกสบายมากนะ ไอ้ฟ้า เอ็งไปหาข้าวปลาอาหารมาให้พ่อๆที่มาจากสีบัวทอง จะได้ขาดตกบกพร่องล่ะ เดี๋ยวข้าจะไปคุยกับพวกพ่อๆเขาหน่อย
จ้า พี่แฟง
ขอบน้ำใจนะจ๊ะแม่แม่ มีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้างไหมจ๊ะ ฉันอยากช่วยจ้ะ
ไปจ้าพ่อตามฉันเข้าไปในครัวเลยจ้า
พี่จันจ๊ะ พม่ามากันมากโข พวกเรารวมตัวกันเพียงหยิบมือ คงจะสู้พวกมันไม่ได้เป็นแน่
ถึงอย่างไร เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ตายเป็นตาย
ไอ้เรื่องตายฉันไม่กลัวดอก แต่ช้าจะไวก็ต้องตาย
ฉันว่าพวกเรารู้พื้นที่ดีกว่าพวกมันเป็นแน่ ฉันปรึกษากับพวกแม่ๆทั้งหลาย จะไปลอบฆ่าพวกพม่ามัน
เองเป็นหญิง จะไปสู้รบอะไรกับพวกมันได้ เองคอยทำกับข้าวกับปลาไว้คอยท่าไม่ดีกว่าหรือ
ให้ฉันไปเถอะจ้ะ ความเป็นหญิงของฉันนี่แหละ จะทำให้พวกมันตาย
ถ้าเยี่ยงนั้น ก็เอาพวกผู้ชายไปซุ่มอยู่ห่างๆ
ก็ดีจ้ะ หากมีอะไรเกิดขึ้น จะได้ช่วยกันได้ทันการ
พวกเราจะไปเดินหาปลาแถวชายป่า เพื่อหลอกล่อพวกมันมาที่กระท่อมชายป่า แล้วมอมเหล้ามัน
แล้วข้าจะฆ่ามันให้ตายสิ้น
ถ้าพวกเองคิดดีแล้วข้าก็เชื่อใจพวกเอง ข้าขอให้เองปลอดภัย
พวกผู้หญิงและคนแก่ ให้พากันไปอยู่ที่ค่ายน้อย จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง
พอพบค่ำพวกเองก็จัดการตามแผน อย่าได้ช้าที
อุ๊ยอุ๊ยปลาตัวใหญ่เหลือเกินเอง เฮ้ยเฮ้ยปลาตัวใหญ่
ข้าว่าพวกพม่ามันมาทางด้านโน้นแล้ว ประเดี๋ยวข้าจะทำเป็นเหนื่อยอ่อน นั่งพักตรงโน้นก่อนนะ
เอ็งก็ระวังระวังหน่อยนะ
เหนื่อยเหลือเกิน ขอข้านั่งพักสักนิดนะ
เอ็งหยุดเดี๋ยวนี้ ทำอะไรกันแม่พวกผู้หญิงบ้าระจันมันสวยเหลือเกิน
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆ จะไปสู้อะไรกับท่านได้ ฉันเพียงมาหาปลา เพื่อไปเลี้ยงพ่อฉันนะจ๊ะ ฉันมากัน3 คน อย่าฆ่าฉันเลยนะจ๊ะ จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็ยอมจ้า
ในยามนี้ข้าคงมีความสุขไม่น้อย
พ่อพ่อทั้งหลายไปที่กระท่อมจะดีกว่าจ้ามีเหล้าอยู่มากโขเดี๋ยวข้าจะทำปลาให้พ่อพ่อกินกันให้อิ่มหนำสำราญเลยจ้า
ไป อย่างนั้นเองพาข้าไป
ไอ้พวกเดรัจฉาน ขอให้พวกมึงจงตาย อย่าได้ผุดอย่าได้เกิด ใครที่มาย่ำยีแผ่นดินกู กูจะเอาเลือดมึงล้างตีนกู เยี่ยงนี้
พวกเราช่วยกันฝังร่างพวกมันเสร็จ แล้วกลับค่ายบ้านละจันกัน
เวลานี้แม่พวกผู้หญิงบ้านละจัน หลวงพม่าไปฆ่ามิใช่น้อย กองทัพพม่าคงเสียขวัญอย่างหนัก
ค่ายเหล่านี้มีผู้คนมาอยู่ไม่ใช่น้อย หากมีการรบเราคงได้ใช้แรงพวกนี้ได้บ้าง
ถึงอย่างไรพวกที่อยู่ในค่ายนี้ก็ยังด้อยฝีมือและขาดอาวุธข้าคงต้องวางแผนให้จงหนัก
ชาวสีบัวทอง ขอช่วยรบเคียงบ่าเคียงไหลกับพวกท่านอีกแล้ว
อ้าว ใครเล่านั่นเดินทางมาทางนี้
หยุดประเดี๋ยวเอ็งรีบเร่งไปไหนกันเรา ถึงได้ผ่านมาทางนี้
ข้าชื่อดอกมาจากบ้านกับ
ข้าชื่อทองแก้ว มาจากบ้านโพทะเล ข้ามาขอเข้าร่วมสู้กับพม่าอีกแรง
ข้าก็เช่นกัน เวลานี้พวกเรามีเพียงน้อยนิด ถ้าไม่ช่วยกันเห็นทีคงแย่แน่
ถ้าอย่างนั้นก็จะเป็นการดีที่จะได้ร่วมกันตามศึก
พวกพม่า อีกไม่กี่เพลาคงมาถึงที่นี่แน่ๆ แต่ไม่ต้องกลัว ข้าให้คนสอดแนมเป็นหูเป็นตาอยู่ตามชายป่า มีอะไรจะได้มาแจ้งข้าได้
พ่อท่านขอรับบัดนี้พวกพม่ามันมาทางนี้แล้วขอรับ
อะไรไอ้จอย ตื่นตูมอะไร
พม่ามันถือปืนมาเป็นสิบสิบคนเลยขอรับ
ข้าแปลกใจยิ่งนัก ทำไมพม่ามาไวเยี่ยงนี้
ถ้าอย่างนั้นพวกเราเตรียมตัวสู้กับพวกมันบัดเดี๋ยวนี้
ข้าชื่อขุนสัน ข้าเดินทางมาจากเมืองสัน ขอเข้ามาอาศัยที่ค่ายบ้านระจัน มาช่วยต้านพม่าอีกแรง
อย่างนั้นเหรอเข้ามาเข้ามา
ใจ ไหนมึงบอกว่าเป็นพม่า